สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะมิถุนายนของชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะมีเมษค่ะมีสิงห์แล้วก็ธนูนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นเมษสิงห์ธนูในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปสามารถเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ โอเค คนที่ดูคลิปนี้ได้ก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นใครคนโสดหรือสถานะเป็นไงขอแค่คุณมีคนในใจให้คิดถึง คุณสามารถดูคลิปนี้กันได้นะคะอ่ะ ก่อนอื่นเราไปดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อน สถานการณ์นะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขารูปแบบในความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขาเป็นอย่างไรขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่ พร้อม ลี้ภัย แจ็คพอต ปกป้อง ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีคนพร้อมชัดเจนพร้อมในการไปหาพร้อมในการไปอยู่พร้อมในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในบางเคสหมายถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องมีคนใดคนหนึ่งมูฟไปอยู่กับอีกคนนึงได้ด้วยนะคะแล้วก็ พอขึ้นไพ่แจ็คพอตอ่ะนั่นแปลว่าในเร็วๆนี้เนี่ย ในความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่เลือกถูกคน นะคะเลือกถูกคนเจอคนที่ใช่หรือสามารถหมายถึงการไปเจอคนที่แบบ แจ็คพอตอ่ะ มันหมายถึงสมบัตินะเนาะได้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็แบบโอ้ไปเจอคนที่แบบ สามารถ support ดูแลเราได้ในระยะยาวเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีอะไรอะไรแบบนี้แล้วไพ่ขึ้น defense ปกป้องเนี่ย ค่อนข้างต้องผ่านจังหวะ มันไม่ง่าย ความสัมพันธ์นี้มันไม่ง่ายความสัมพันธ์นี้จำเป็นต้องผ่านการฝ่าด่านจำเป็นต้องผ่านการต่อสู้ แต่ถ้าคุณคือคนที่กำลังจะลงเรือนะถ้าให้เปรียบเทียบนะการออกเดินทางของคุณครั้งนี้จะทำให้คุณพบสมบัติ การออกเดินทางครั้งนี้ในชีวิตในความรักของคุณจะไม่สูญเปล่า ลองดูสำคัญที่ต้องออกเดินทางสำคัญที่ต้องเปลี่ยนสำคัญที่ต้อง เตรียมความพร้อมให้ดีเมื่อโอกาสมาถึงคุณจะคว้ามันไว้ได้ ได้มาประมาณนี้ค่ะ อ่ะไปดูกัน นะคะ สี ขอไพ่หน่อยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาว่าชาวธาตุไฟ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ High Priestess Sunrise Magician Chariot สามารถเป็นชาวต่างชาติได้นะคู่กรณีคุณหรืออยู่ห่างไกลกับเรามากๆอะค่ะ King ดาบ Moonlight มีอายุที่ห่างกันได้ด้วยนะสถานะทางสังคมอะไรหลายๆอย่างแตกต่างจากตัวเรา อย่างชัดเจนนะคะ ขออภัย พอทันมั่งไม่ทันมั่งเนาะเสียงมอเตอร์ไซค์ โอเค ไปดูกัน เขารู้สึกไงกับคุณคะชาวธาตุไฟ เขารู้สึกไงกับคุณคะชาวธาตุไฟ ไนท์ถือเหรียญ เก้าดาบ คิงถ้วย Strength หนึ่งไม้ แล้วก็ไพ่8ถ้วย มันมีการอพยพจริงๆด้วย ไพ่แถวบนนะคะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณแล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะนี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะไม่ตรงเลยสลับกันได้หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อ่ะโอเคไปดูกัน สถานการณ์ความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้นะคะ พี่ว่าคุณคาดเดาอะไรไม่ค่อยได้นะมันดูเป็นอะไรที่ไม่ความไม่แน่ไม่นอนสูงนะคะ3 วันดี4 วันไข้หรือสามารถเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อให้พูดคุยการสื่อสารกันมันก็ดูมีอะไรที่ไม่เปิดเผยอยู่ ในบางเคสค่อนข้างสงสัยว่านอกเหนือจากการคุยแบบจริงจังกับเราเราไปซ้อนใครป่ะเนี่ยอะไรแบบนี้ได้นะคะในบางเคสแต่ส่วนใหญ่ในความสัมพันธ์นี้สัมผัสได้ถึงความอึดอัดค่ะ สัมผัสได้ถึงความอึดอัดสัมผัสได้ถึงการที่เราพยายามเข้าใจเขาว่าเราพยายามพูดคุยกับเขาต้องใช้คำว่าความพยายาม เพราะจากไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ลักษณะที่พอเราเจอเขาอะเราจะต้องตัดในโหมดของความรู้สึกออกไปแล้วต้องใช้โหมดของหลักเหตุและผลอะไรหลายอย่างมาประกอบ เพื่อที่จะรู้ว่าจริงๆคนคนนี้เขา หมายความอย่างที่เขาพูดไหมเขาคิดอะไรอยู่สิ่งที่เขาแสดงออกเขาต้องการสื่อสารอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ คนคนนี้ จังหวะที่จะร่าเริงจังหวะที่จะสดใสก็ยิ้มง่าย แต่ในบางจังหวะเนี่ยเราก็จะแอบมีความรู้สึกว่า แต่บางทีเขาก็นิ่งบางทีเขาก็เงียบบางทีก็ตัดบทบางทีก็พูดประโยคไม่น่าฟังนี่ก็ไม่น่ารักซะเลย อะไรแบบนี้ค่ะ คุณรู้สึกเหมือน เข้าใจยากเนาะ คนคนนี้เป็นคนเข้าใจยาก นะคะแล้วก็ถ้าคุณจะต้องคุยกับเขาคุณต้องคิดก่อนว่าคุณจะแบบ ฉันจะพูดกับเขายังไง ส่วนหนึ่งอะถ้ามันเป็นในโหมดของคนที่เป็น ต่างชาติอะภาษาเรากับภาษาเขามันไม่เหมือนกันอันนั้นก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าเพราะบางประโยคมันเราสื่อสารออกไปตรงๆแต่มันไม่ polite สำหรับฝั่งนู้นมันก็จะเป็นประโยคที่มันดูแรงๆเลยก็ว่าไปแต่บางทีมันหมายถึงการที่เราตั้งใจที่จะให้มันสื่อสารไปแบบนี้แต่มันผิดความหมายไปเลยอันนี้ก็ต้องคิดนิดนึง เช่นกันมันจึงเป็นความอึดอัดจากไพ่ที่ขึ้นมา หน้าไพ่เขา เขาก็คิดไม่ตกไม่แพ้กับคุณในความสัมพันธ์นี้แต่เขารักคุณไหมเขาชอบคุณไหมเขามีใจให้คุณไหมการันตีได้ด้วยไพ่คิงถือถ้วย ว่าเขาคิดกับคุณเกินเพื่อนเกินคนคุยแน่นอนแต่ว่า ในเวลานี้พอไพ่มันขึ้น9ดาบถ้าไม่เขาเป็นคนคิดมากเขาก็รู้สึกว่าคุณแบบ คิดมาก นะ เขาก็รู้สึกว่าเราคิดมากในบางเคสมันอาจจะใช้คำว่าอะไรดราม่าอะไรก็ว่าไป แต่เขายังคงมองเห็นความสัมพันธ์นี้ มีคุณค่าสำหรับเขาอยู่นะคะ ถ้ามันจะต้องมีการห่างมีการจากกันหรือนิ่งเงียบกันไปเขาไม่อยากให้เกิดสิ่งนั้นน่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันได้เรียนรู้กันต่อไปต่อกันได้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในโหมดถึงเราสองคนอายุห่างกันเยอะ หรือเราสองคนอาจจะอยู่คนละสปีชีส์กันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่มันก็ แน่นอนอยู่แล้วอะเกิดมาคนละพิมพ์เขียวกัน เราเกิดครอบครัวนี้เขาเกิดครอบครัวนู้นสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมแตกต่างกัน มันต้องปรับตัว ไม่งั้นมันก็ไม่มีวันที่เคมีจะเข้ากันได้อยู่ดีคนคนนี้เข้าใจข้อนี้ แต่ไม่รู้ว่าเราอะเข้าใจข้อนี้ไหม ในความคิดของเขาเพราะจิตใจเขาคิดแบบนี้เขาพร้อมที่จะปรับตัวเพื่อเราเขาพร้อมที่จะคุยกับเราแต่ในฝั่งของเราอะเราคิดอย่างนี้ เขาคิดนะในฝั่งของเขาเขาคิดแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูกัน แต่มีความคิดถึงมีความรู้สึกดีด้วยแล้วก็ 1ไม้เนี่ย กับ8ถ้วยเนี่ย ถ้าเราไม่ได้คุยกับเขาอะ มันก็จะเป็นจังหวะที่เหมือนแบบหรือว่าจะไปเริ่มต้นกับคนอื่นแล้ว หรือว่าไปหาคนอื่นแล้วนะ อะไรแบบนี้ค่ะ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะ ชาวธาตุไฟ คนคนนี้ชอบคิดถึงคุณตอนไหน10ถ้วย Moonlight ภาพคำว่าครอบครัว คนคนนี้มีภาพคำว่าครอบครัวกับคุณ ถ้าเขาจะต้องใช้ชีวิตครอบครัวหรือลงเอยกับใครสักคนหนึ่ง มันมีหน้าคุณลอยอยู่ในนั้นน่ะ อยากเป็นครอบครัวกับคุณ นะคะ ถ้าเขาเคยทำผิดต่อคุณนี่เขาอยากขอโทษไหมธาตุไฟ Tower 10เหรียญ เป็นไปได้ เพื่อรักษาคำว่าครอบครัวไว้ เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ มองว่าเขาจะทำ มองว่าเขาจะทำนะ ถึงแม้บางทีแบบที่ต่างเขาไม่ผิดเถอะ เขาก็จะทำ นะคะ ไหนดูซิ เขาพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังบ้างไหมคะ ถ้าเขาพูดว่าไง คิงถือเหรียญไพ่8เหรียญ มองว่าไม่พูด เพราะคนคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนจอกแจ๊กจอแจและเมามอย ค่อนข้างโฟกัสไปที่หน้าที่การงานของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีภาระ อะไรหลายๆอย่างล้นมืออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้มีเวลาไปเล่าหรือปรึกษาเรื่องคุณกับใครนะ หลักๆจับต้องในเรื่องของงานของเงินเป็นหลักนะคะ ปรึกษากระใจตัวเองอย่างเดียวล่ะค่ะ ไม่ได้ไปปรึกษาใครนะ เขาต้องการอะไรจากคุณคะธาตุไฟ5ถ้วยอ่ะ1ดาบ ขอขยายหน่อย10ดาบ เหมือนคุณและเขาตอนนี้ก็น่าจะมีประเด็นปัญหากันอยู่จริงแหละ ก็ถ้ามันมีเรื่องราวอะไรเข้าใจผิดหรือ finally มันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไม่เหมือนเดิมอ่ะ อย่างน้อยบอกเขาให้รู้หน่อยก็ดีว่ามันคืออะไร สาเหตุที่มีประเด็นมีปัญหามันคืออะไร เผื่อมันจะได้แก้ไขได้ ความจริงการแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาอะไรเงี้ย นะคะ โอเค สิ่งที่คุณต้องระวังในความสัมพันธ์นี้นะ ขออภัย My World ขึ้น แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบขึ้น จากหน้าไพ่คนคนนี้เหมือนมีโลกส่วนตัวของเขานะคะ มีโลกส่วนตัวของเขา สิ่งที่เขาชื่นชอบ เนาะ อาจจะเป็น งานอดิเรกก็ได้ค่ะ กิจกรรม สมมติเขาชอบการสะสมโมเดล กิจกรรมการออกกำลังกาย การปลีกวิเวกไปพายเรือ ปีนเขา อะไรที่มันเป็นงานที่เขามีความรู้สึกมันคือโลกของเขา แล้วเขาชอบทำมัน หรือแม้แต่ ถ้าเขาคือคนที่มีครอบครัวก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้ว มีลูก หรือ ติดบ้าน หรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องทำความเข้าใจว่าเมื่อไหร่ที่เขา มีโลกของเขาแบบเนี้ย เราอาจจะต้องทำข้อตกลงว่า แล้วเมื่อไหร่ที่คุณจะออกจากโลกของคุณมาหาเราได้ อะไรแบบเนี้ย แต่โลกใบนั้นมันยังต้องอยู่ตลอดนะ เราต้องเข้าใจอันนี้ นะคะ อ่ะ ไปดูต่อสิ รูปนี้เหมือน เบบี้จูมมากเลย เบบี้จูมเองอะ เหมือนมากเลย ใช่ พี่ว่านี่มันคือพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ ไหนดูซิ plan ในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ ควีนดาบกับเดท ความสัมพันธ์นี้ถ้ามันยัง toxic นะ พี่ว่าไปรอดยาก ถ้ามันยัง toxic พี่ว่าไปรอดยาก หรือจริงๆมันอาจจะเป็นลักษณะที่คุณเองก็ได้ ชาวธาตุไฟ คุณลำไยความสัมพันธ์นี้ คุณลำไยความสัมพันธ์นี้ คุณคิดที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นตัวคุณเองที่เลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์นี้ก็ได้ ถ้าคนที่เข้ามาฟังเป็นฝ่ายหญิงนะ อาจจะเป็นคุณที่คิดจะจบ เพราะว่าเป้าหมายในความสัมพันธ์นี้มันไม่ตรงกับที่คุณอยากได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันเป็นเขาจบให้รู้เถอะว่ามันจบเพราะ toxic มันจบเพราะ toxic จริงๆ คำว่า toxic ในที่นี้บางเคส toxic เพราะว่าเขาไม่ได้โสด แต่บางเคสมันคือการ toxic เพราะว่า มันอยู่ด้วยกันแล้วแล้วแบบ เราถ่ายเทพลังงานอะไรก็ไม่รู้ให้กัน แต่มันไม่ใช่พลังงานที่ดีอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นั้นนะคะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะธาตุไฟ ควีนถือถ้วย แล้วก็ไพ่ High Priestess มี2ถ้วยด้วยอะ จริงๆคุณเป็นคนที่เขารักนะ แต่คุณโคตรเดายาก <laughs> ถ้าเป็นคนโสดอะ มันจะเป็นแบบนั้นอะ เป็นคนที่แบบน้ำขึ้นน้ำลงแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำไง เขาชอบไหม เขารักไหม ใช่ แต่ด้วยความเป็น High Priestess คือ สวิงบ่อย แล้วก็ฉันจะต้อง handle เธอยังไง แต่เป็นเคส Third Party ควีนถือถ้วย High Priestess คุณคือคนที่มาทีหลัง แล้ว แนวโน้มที่เมื่อเขามองว่าคุณเป็นเบอร์2อะโอกาสที่มันจะ turn ขึ้นมาเป็นเบอร์1อะ ในเมื่อเขาตั้งเป้าไว้แบบนี้ค่อนข้างยาก ใครก็ตามที่อยู่ในคลิปนี้ค่ะถ้าไม่ได้เจอสถานการณ์แบบนี้ แน่นอนว่ามัน ไม่ใช่ดวงที่ตรงกับทุกคน อยากให้เป็นกำลังใจค่ะให้เพื่อนๆที่กำลังเจอสภาวะนี้อยู่ในชีวิตเนาะมาให้กำลังใจกันมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอไปสี แนวโน้มค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงธาตุไฟ10ไม้ แบกอะไรแล้วนั่น เด็กถือไม้10ไม้เด็กถือไม้เหรอ7ถ้วยเหรอ7ไม้เหรอ และ7ดาบ หน้าไพ่เหมือน มันไม่ได้ข้อสรุปอะ ในส่วนของความสัมพันธ์ก็ยังคุยกันนะแต่มันเป็นการคุยที่มีทางเลือกตัวเลือกเข้ามาอาจจะเป็นทางคุณมีทางเลือกตัวเลือกหรือเป็นทางเขาก็ได้แต่ถ้าเป็นทางเราอะ แต่ถ้าเป็นทางเราไพ่บอกว่า แบกหนักไปเปล่า ตัวแค่นี้เองนะแบกหนักไปเปล่า ไพ่ขึ้นมาบอกประมาณนี้ถ้าเป็นทางเรานะแต่ถ้าเป็นทางเขาอะเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าถ้าอยู่ในความสัมพันธ์นี้เราคงต้องพยายามเยอะนิดนึง แล้วก็อาจจะมีในเรื่องราวของการจินตนาการอะไรเกิดขึ้นเพราะเราเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างเข้าไม่ถึงกันถ้าเป็นไปได้สื่อสารเท่าที่ทำได้ อะไรที่เขาบอกก็บอกหรืออะไรที่เราจำเป็นต้องบอกเขาก็บอกแค่นั้นเองแต่อยู่บนโหมดของความสัมพันธ์ที่พอเป็นเด็กถือไม้คิดว่าแยบแยบถามกันธรรมดาไม่ต้องดีฟมากเพราะพอดีฟมากมันจะหาว่าเราดราม่าไปอีกอารมณ์แบบนี้ นะคะเท่าที่ได้นะ ไพ่แนะนำ ถ้ามันเป็นในเคส third เนี่ยแต่ถ้ามันเป็นเคส third จริงๆนะยัง third อยู่ แล้วอาจจะมีอีกฝั่งหนึ่งจะมีทางเลือกตัวเลือกเพิ่มขึ้นซึ่งคุณก็จะรู้ได้เองเลยว่า เหนื่อย เหนื่อย เราเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ ไพ่อยากบอกอะไรเขาอยากบอกอะไรคุณคะ โวยวาย <laughs> มีคนโวยวายจริงๆมีคนดราม่าจริงมีคน ที่เรื่องบางเรื่องมันไม่มีอะไรแต่ก็บึ้มบึ้มไปจริงอะไรเงี้ยเหมือนไพ่ดีเฟนส์ เราต้องเบาๆนิดนึง อับโชค จะมีคนมีความรู้สึกว่าทำไมดวงความรักฉันแย่จัง ทำไมมันไม่ดี ทำไมมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ใจเย็นๆ บางทีเราแค่เลือกคนผิด บางทีเราแค่เลือกคนผิด เราอาจจะกำลังแค่ไปเจอคนที่ไม่เหมาะสมกับเรา คนที่ไม่ดีกับเรา เพราะฉะนั้นเราอยากได้คนแบบไหน เราจงเป็นคนแบบนั้น จริงๆ เหมือนพี่จะเปรียบเทียบให้ฟัง เหมือนเราอยากได้โบนัสสัก7 เดือนอย่างเงี้ย สมมุตินะ เราจะอยู่ในบริษัทที่ได้ให้โบนัสแค่2 เดือนไม่ได้ไง เราจะอยู่แรกๆเรายังไม่รู้หรอก แต่พอเราอยู่ๆไปอ่ะ เราจะเริ่มรู้จากไลฟ์สไตล์ของ คนใกล้ตัว เริ่มรู้จากอะไรหลายๆอย่างที่มันบ่งบอกว่า เอ้ย average อะ ค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่ของคนที่อยู่ที่เนี่ย เขาใช้ชีวิตกันยังไง เขาเป็นยังไง มันจะเป็นตัวบ่งบอกให้รู้ได้เลยว่าที่นี่ไม่ตอบโจทย์คุณ เพราะฉะนั้นวิธีการคือคุณออกจากที่นี่ แล้วไปหาที่ที่ให้โบนัส7 เดือนอย่างที่คุณอยากได้ ความสัมพันธ์นี้ก็เช่นกัน อย่าเพิ่งตีว่ามันอับโชค อย่าเพิ่งตีว่าตัวเองเป็นคนโชคไม่ดี ลองเปลี่ยนก่อน ลองหาใหม่ก่อน แล้วค่อยว่ากัน เพราะ พี่เชื่อว่า สิ่งที่เราเจอมันเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเรา ดวงอ่ะ เป็นสิ่งที่คือเหมือนจะเป็นสิ่งที่ชักพาให้เราไปเจอเรื่องแบบนั้นได้ แต่มันไม่ได้หมายความว่า เราจะ ทำให้มันซอฟต์ลงไม่ได้นะ มันขึ้นอยู่กับเราด้วยค่ะ ขอไพ่หน่อย ต่อ อยากบอกอะไรกับคุณ ไม่ไหวบอกไหว เนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ย อยู่กับหมดไม่ไหวบอกไหว ถ้าไม่ไหวมันต้องหยุด มันต้องพอไง บางทีเราไม่ไหว เรายังบอกไหว เราก็อาจจะแบบ โอเคแบบน้ำตาพราก <chuckles> แล้วไงอีก ขอไพ่หน่อย ไม่ค่อยสบาย ใครในเวลานี้ที่สุขภาพไม่ค่อยดีก็ ดูแลตัวเองนิดนึง หาเวลาตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็เป็นไปได้ก็ลองเจาะเลือดด้วยนะคะ แล้วไงอีกคะ ปวดหัว เจ้าชู้ มีคนเจ้าชู้จริงๆ ความสัมพันธ์นี้มีคนเจ้าชู้จริงๆ แล้วไพ่ขึ้นสติ เรามีสติอยู่กับตัวเอง เวลาจะทำอะไร ให้นึกให้ได้ว่าเราจะต้องไม่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เราทำลงไป แค่นั้น เราก็ลองทำดู ให้ยั้งไว้นิดนึง เราก็ลองคิดดู อะไรหลายๆอย่าง มันจะดูเปลี่ยนไปได้ในทิศทางที่ดีลองปรับ ตรงนี้ดูนะคะ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ที่เจ้าชู้คุยหลายคน หรือเราอาจจะไปดีลกับคนที่เจ้าชู้จริงๆก็ได้ ถ้าเรากำลังไปหารักแท้กับคนเจ้าชู้ มันอาจจะมีอ่ะ แต่เราก็ให้รู้ไว้ว่า มันก็น้อย <chuckles> เปอร์เซ็นต์มันก็น้อย นิดนึง ถ้าเราอยากได้ จริงๆเราก็อาจจะต้อง หาให้เจอ หาให้เจอในดงที่มีแค่นั้นเอง แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ไม่อับโชคอีกต่อไป ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ ขอโทษ มีคนผิดและอยากขอโทษจริงๆ สุขภาพรู้สึกท้อดิ่งเหนื่อยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไพ่บอกว่าเคล็ดลับ การให้อภัยทาน ปล่อยนกปล่อยปลาจะช่วยให้การงานคล่องโตขึ้น หรือแม้แต่จิตใจของคุณนะคะ หรือแม้แต่จิตใจของคุณ บางท่านกำลังในสภาวะนี้ แล้วไงอีกขอไพ่หน่อย มีไพ่เรียนรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นจะได้มีโอกาสเรียนรู้ คุณต้องเรียนรู้จากมันรวมถึงความรักความสัมพันธ์ นะคะ วันหนึ่งคุณจะได้เจอความรักที่เราอยากเรียนรู้เขาพอๆกับที่เขาก็อยากเรียนรู้เรานั่นแหละนะ แล้วไงอีก หยุดแบกหามอะไรหนักๆด้วยนะคะ จะส่งผลในระยะยาว กองนี้ไหลไม่น่าดี สำหรับไพ่ธาตุไฟมีไพ่คลำทาง คนโสดยังคงตามหาไปเรื่อยๆ ไม่มีบทสรุป ซึ่งหน้าไพ่ก็ขึ้นมาบอกแบบนั้นนะ คนมีคู่รู้จักกันก็เหมือนไม่รู้จักไม่เข้าใจอีกฝ่ายจริงๆนะคะ ก็เป็นอย่างที่ พี่อ่านไพ่มา พี่ว่าก็ขึ้นมาตรงกับไพ่ที่ขึ้นนะคะ เคล็ดลับ มีเลข908อยู่ตรงนี้ สุขภาพควรระมัดระวังในการเดินทางและปัญหาเกี่ยวกับดวงตาด้วยเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ เป้าหมายยังไม่ชัดเจนยังคงต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์และนำมาพัฒนา ในเวลานี้ถ้าไม่ไหวแนะนำให้พักก่อนจริงๆ ใต้สำรับขึ้นว่าไพ่รักตัวเองขึ้นมา รักตัวเองนะคะ อะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุขจงไปอยู่กับสิ่งนั้น ความรักเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากคนสองฝ่าย พลังงานที่ดีสำหรับตัวเราเริ่มได้ที่ตัวเรา แล้วพลังงานที่ดีในตัวเรานี่แหละก็จะไปดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาเชื่อสิ อารมณ์นี้นะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนแรกของชาวธาตุไฟในมิถุนายนนี้ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมคลิปกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ